สวัสดีค่ะทุกคน prop เยอะไปหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้ค่ะ เรามาเจอแดดเที่ยงวัน โอ้โห เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะว่าเราอยู่ที่ไหนกัน ถ้าใครเคยมาก็จะคุ้นๆนะคะ โหแดด ทั้งร่ม ทั้งหมวก ทั้งแมสไม่ใส่ไม่ได้เลยค่ะ แสบมากเลย ทั้งเสื้อแขนยาว โอ้โห แต่ถ่ายภาพมาสวยๆเนาะ ดูสิ นี่คือ ปราสาทหินพิมายนะคะ เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนให้เห็นนะ ร้อนมาก แต่ก็อยากถ่ายให้ชม สถาปัตยเขาเรียกอะไรนะ สถานอะไร สถาปัตยกรรมหรือยังไง เรียกถูกไหม ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ดูวิวรอบข้างนะคะ หญ้าแถวนี้เขาไม่ให้เดินนะ เขาจะให้เดินตามทาง มิฉะนั้นก็จะไม่สวย สวยไหมคะทุกคน วิวก็สวย บรรยากาศก็สวย แต่ร้อนผุดๆเลย บอกเลย ร้อนมาก เรามาแล้วเราก็เลยมาแวะนิดนึง เอาจริงๆ ถ้าไม่จำเป็น จะไม่ถ่ายเลยค่ะ เพราะเหมือน เปิด <laughs> เดินผ่านเปลวไฟเลยนะ จะบอกให้ ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่องศา วันนี้เขาบอกว่า 42 องศา เห็นไหม มีคนหนึ่งกำลังเอียงซ้ายเอียงขวา หน้าตอนไหนหน้าฉันจะเรียวอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ว้าว ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ สวย
มาตรงนี้ มาตรงนี้ได้อยู่
ไหน สวยนะคะ สวย เอามือออก เอามือออก แบบนี้ก็แชะได้ค่ะ ไม่ต้องห่วง ไปเลย โอ้โห เป็นเหมือนหิน โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ โอ้ มีคนมาเขียนชื่ออะไรไว้ด้วยก็ไม่รู้ ดู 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 ชื่อเอมหรือเปล่า หรือแค่เซมอบ่ <laughs> ไปข้างในกันค่ะ นี่ก็จะมีช่องลักษณะนี้ให้สองช่อง มีเหมือนทางเข้าเหรอค่ะ น่าจะเป็นเหมือนห้องนะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม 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 ทะลุฝั่งนี้ได้ด้วยนะ เราทะลุมาฝั่งนี้แล้วนะคะ แต่เรายังมีปราสาทตรงโน้นอีก เขาเรียกอะไรนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ขอบคุณนะคะที่รับ